สวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับ ผมจะมา แนะนำนะครับว่าชุดพัดลมบดแกบนะครับ ของเข้านะครับ ชุดพัดลมบดแกบชุดนี้นะครับ เราเอาไปใส่ แทนตัวเดิมเลยนะครับมันจะบดออกมาเป็นลำละเอียดตั้งแต่ครั้งแรกที่เราสีนะครับ ก็ถ้าเป็นเครื่องตรงรุ่นนะครับ จะเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้นะครับเอาไปใส่ได้เลย แล้วก็เป็นเครื่องพวกตระกูลที่มีหน้ายาวๆตรงนี้นะครับ อันนี้สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับ หรือว่า รุ่นไหนก็ได้นะครับที่มีกรอบ กรอบตรงโครงยึดแท่น สีนะครับ ที่มี ความกว้าง ประมาณยี่สิบสามเซน นะครับ สามารถเอาไปใส่ได้เลย ก็ ของเขาเยอะ ปึ๊บอันนี้ผมสั่งมา ไว้ให้ลูกค้านะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับเราไม่ต้องไป ปกติสีข้าวออกมามันจะเป็นลำหยาบนะครับก็ เราต้องได้เสียเวลาเอาไปบดอีกนะครับ ชุดพัดลมตัวนี้ตอบโจทย์นะครับเราเอาไปใส่แล้ว มันก็จะบด แกลบเป็น ลำละเอียดออกมาเลยนะครับ เนี่ยครับผมถอดให้ดูเนาะ กรอบชุดนี้นะครับไม่มีขาดนะครับ มันจะไม่ขาด ถ้าได้เปลี่ยนก็น่าจะได้เปลี่ยนแค่ แค่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนแค่ เนี่ยครับ เหมือนหัวบดเราเลยมันจะได้เปลี่ยน เฉพาะฟัน เนี่ยนะครับฟันตรงนี้ ฟันตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วก็ถอดออกมาเปลี่ยน เฉพาะตัวนี้นะครับกรอบไม่มีขาดเพราะว่ามันมีตะแกรงตัวนี้รองรับเราน่าจะได้เปลี่ยนแค่ตะแกรงตรงนี้นะครับ ชุดพัดลมชุดนี้นะครับมันจะมีสายพานด้วย นี่ครับหนึ่งชุด จะเป็นสายพาน timing ไปให้ด้วย แบบนี้ ย้อนแสงจัง ครับ ถ้าเราเปลี่ยนชุดนี้ปุ๊บ ผมก็จะแถมสายพานไปด้วยนะครับ ก็คือถ้าเครื่องรุ่นไหนถ้ากลัวใส่ไม่ได้นะครับก็โทรมาสอบถามผมก่อนได้นะครับหรือว่า แอดไลน์แล้วก็ส่งรูปมาที่ ให้ผมดูก็ได้นะครับถ้าอยู่ภายในจังหวัดอุดรธานีนะครับ ผมออกไปติดตั้งให้ถึงบ้านนะครับ ก็งานซ่อมทุกอาการนะครับ ผมก็ยังซ่อมอยู่นะครับ หรือว่าใครอยู่ไกลๆนะครับ โทรมาสอบถามผมได้นะครับ ว่าเครื่องสีมันเป็นยังไงนะครับ มีอาการยังไง ขอแค่บอกถูกอาการนะครับ ผมก็จะแนะนำให้ ชุดพัดลมชุดนี้นะครับ ตอบโจทย์นะครับ เราไม่ต้องไปเสียเวลายื่นบดแกลบบดลำอีกนะครับ ก็เราเอาตัวนี้ไปใส่เลย มันจะบดออกมาให้เราเลยนะครับ ครับของเข้าเยอะนะครับ หรือว่าเป็นชุดร่อนบนแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นผมเอามา มาไว้เป็นตัวตัวให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าเราเสริมยังไงนะครับ ตัวนี้สามารถเอาไปใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ หรือว่าชุด ชุดร่อนข้าวสารนะครับ ข้างหน้าร่อนเมล็ดหญ้าสีดำๆนะครับ เรามีแยกจำหน่ายนะครับ ครับ ส่วนใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สอง นะครับ ช่างตุ้มครับครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยนะครับ สวัสดีครับ